แต่ละคำมันก็แรงเกินไป อยู่เฉยๆก็โดน แอฟทักษอรงานเข้าขุดเรื่องอดีตถล่ม อยู่เฉยๆก็เจองานเข้าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ สำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเพจ เฟซบุ๊ก อรรถรสได้ออกมาโพสต์สรุปดราม่า หลังมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งค่ะ ได้ทำคลิปแซะนางเอกอักษรย่อออ่าง ซึ่งคาดว่าน่าจะหมายถึงสาวแอฟหรือเปล่า เนื่องจากช่วงนี้มีข่าวถูกจับจิ้นกับทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรี จนมีบางส่วนเกิดอาการไม่พอใจ โดยเพจดังกล่าวได้เขียนข้อความว่าแกฉันได้กลิ่นดราม่า ก็คือช่วงนี้มีคนทั้งขึ้นฟีดใน ติ๊กต็อก รวมถึง ทวิตเตอร์ พูดถึงนางเอกท่านหนึ่ง ซึ่งอ่านแล้วก็รู้เลยว่าหมายถึงแม่แอฟคนสวยนั่นเอง โดยประเด็นดราม่านั้นก็มาจากเรื่องนี้ ในช่วงที่ผ่านมามีคนจับตาความสัมพันธ์ระหว่างแม่แอฟกับคุณว่าที่นายกของเรา แล้วในรายการแม่แอฟก็ขอบคุณที่คนมาจิ้นก็รู้สึกดีที่สร้างสีสันให้กับแฟนคลับ แต่ทีนี้พอกระแสแม่แอฟพิธาจิ้นกันหนักมาก ทัวร์ก็เริ่มไปลงอีกฝั่งก็คือภรรยาเก่า ทำให้แฟนคลับแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือออกตัวชัดว่าไม่ชอบแม่แอฟ ยังหยิบยกพฤติกรรมเก่าว่าแต่ก่อนแม่คนนี้คบกับหมวดอ๋อ แต่พอไปออกรายการตีท้ายครัวเจอสงกรานต์ก็เลิกกัน ต้องเป็นคนแบบไหน ไม่พอตอนเลิกกันกับสงกรานต์ก็พยายามโยงว่าใครเป็นมือที่สามจนคนไปถล่มแมทไม่วาย นอกจากแม่แอฟจะโดนว่าแล้วในฟีดยังพูดถึงน้องปีใหม่ด้วยว่าชอบเอาเรื่องผู้ใหญ่มาพูด ดราม่าก็น่าจะประมาณนี้ พวกแกคิดเห็นกันอย่างไร ท่ามกลางแฟนคลับและชาวเน็ตค่ะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นว่าเอาจริงๆ พวกเขายังไม่มีปัญหาอะไรเลย ทำไมเราถึงต้องมีปัญหาแทนเขา ทำไมต้องเรียกร้องให้ใครออกมาพูดอะไร เอาแต่ใจไปหรือเปล่า ดาราก็คนนะ งองแงไปเปล่า เสพข่าวแต่พอดี มันไม่ควรมีคู่จิ้นตั้งแต่แรกละ คนจะรักกันเดี๋ยวเขาก็บอกเอง พอจิ้นแล้วมโนไปเอง คิดไปเอง พอไม่พอใจก็ไปด่าเขา คิดเองเออเอง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ